เลือดหนึ่งแก้วสำหรับแวมไพร์ที่รวยอู้ฟู่ หรือว่าเลือดกึ่งสำเร็จรูปสำหรับแวมไพร์ถังแตก อู้แหวนที่ล้ำค่าของฉัน ทุกวงมีพลังเวทมนต์ วันนี้ฉันจะเลือกวงนี้ มันต่อต้านสภาพอากาศเลวร้ายได้ มันเป็นมรดกตกทอดมาจากทวดของฉัน ที่นี่อากาศก็จะดีสุดๆเลยล่ะ ฮู้ฮ่า อืม อากาศแย่จัง นายหญิงครับ เอาร่มไปด้วยนะครับ <laughs> ไม่จำเป็นหรอก แหวนเอ๋ย จงแสดงให้ข้าเห็นทีว่าเจ้าทำอะไรได้บ้าง อ่า อากาศดีจัง นายหญิงครับ นี่ร่มของนายหญิงครับ รอผมด้วยครับ อ๋อย อากาศแย่ชะมัดเลย โชคดีที่ฉันมีแหวนเอาไว้ปกป้องฉันจากอากาศที่เลวร้าย ถึงแม้วงมันจะเล็กกระจิ๊ดเดียวมันก็ได้ผลนะ โอ้ย แย่แล้วสิ หายไปไหนแล้วเนี่ย ฉันจะเอามันคืนมาได้ยังไง ไม่มีทางเลยนะเนี่ย ฉันไม่มีของที่จะปกป้องจากอากาศที่เลวร้ายแล้ว กลับบ้านดีกว่า ดูเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่ของเราสิคะ ออกแบบมาเป็นพิเศษเลยนะคะ ไม่เอา กระเป๋ารุ่นนี้กำลังมาแรงแซงทางโค้งเลยนะคะ ยังไม่ถูกใจฉัน เรามีผ้าคลุมคอลเลกชันใหม่ล่าสุดสำหรับลูกค้าสุดแสนพิเศษค่ะ ลองนี่สิคะ ทำมาจากผ้าไหมสีแดงและเย็บด้วยมือทั้งหมดเลยนะคะ ว้าวว้าว สวยงามมากเลย ของมันต้องมี คนรวยๆนี่ประหลาดจริงๆ อย่างกับว่ามันทำมาสำหรับฉันโดยเฉพาะเลย เฮ้ย หน้าหนาวจัง ฉันควรจะหาอะไรมาคลุมตัวดี แต่ว่าฉันไม่มีเสื้อผ้าแล้วอะ ดูโล่งโจ้งเชีย อ่ะ นึกออกละ ฉันจะเอาผ้าม่านมาทำเป็นชุดคลุมละกัน ลองเลยดีกว่า โอ้แย่แล้วสิ แสงแดด วันนี้ดีจริงๆ มีเลือดสดๆ แล้วก็อร่อยอร่อยมากๆ แต่มันหมดแล้วอะ มาเรีย เอามาให้ฉันอีกแก้วสิ มาเรีย อยู่ไหนน่ะ อุ๊ ลืมไป ขอไปเอาโลงศพใบใหม่มาให้ฉันนี่นา โชคดีนะที่ฉันมีผู้ช่วยใหม่ มานี่สิจ๊ะ เจ้าตัวเล็ก เยี่ยมมากเลยจ้ะ เด็กดีจ๋า ไหน ชิมดูสิ เลือกได้ดีมาก นี่คือเลือดสำเร็จรูปแก้วสุดท้ายของฉันแล้ว โอ้โอ้ชิ โอ้แย่แล้วสิ หกหมดเลย ก็ไม่เป็นไร ฉันจะบีบออกมาให้หมดทุกๆหยดเลย อ่าฮะ เรียบร้อยละ สวัสดีจ้ะ สวัสดีครับเจ้านาย รายได้ของวันนี้ล่ะ นี่ครับ แค่นี้เองเหรอ ทำไมน้อยจัง นายนี่มีแต่ทำให้ฉันเสียเงิน ผมพยายามเต็มที่แล้วนะครับเจ้านาย พอกันที เอาเงินนี่ไปให้หมด ฉันไล่นายออก นั่นนั่นนั่นเธอนี่นาเร็วเข้าโทรศัพท์ของฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยห้ามถ่ายรูปเก็บกล้องไปซะแปลกจังทำไมมีแต่รูปการ์ดกับปาปารัสซี่ล่ะไงเป็นงั้นไปได้เล่าฉันงงตุงตุงตุงไปหมดแล้วเนี่ย กรุณายืนตรงนี้หน่อยครับขอถ่ายรูปสำหรับกำแพงเกียรติยศหน่อยครับเอายิ้มหน่อยครับมองไปด้านข้างนิดนึงดีมากครับรอแป๊บนึงนะครับขอดูหน่อยสิว่ามันออกมาเป็นยังไงบ้างฮ่าฮ่างงจังเกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ยโอ้ยตายสิ รูปออกมาห่วยอีกแล้ว อีกนานไหมครับกว่าจะเสร็จ ไม่เร็วยืนนิ่งๆนะมาเรีย ยืดตัวตรงๆ ดีหรือยังครับ ยัง แกล้งทำเป็นตายสิ อุ๊บอุ้ยเยี่ยม อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เสร็จแล้วรูปออกมาสวยงามมากไหนมาดูหน่อยสิเธอคิดว่าไงหรอนี่อะไรกันครับเนี่ยเยี่ยมมากเลยครับไร้ที่ติจริงๆเรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่า วิธีวาดรูปบทเรียนที่หนึ่งวาดวงกลมเหรอ ของกล้วยกล้วย ต่อไป อะไรกันเนี่ยวาดภาพหุ่นนิ่งเหรอ การวาดรูปมันไม่ใช่ทางของฉันเลย หิวชะมัดเลยอ่ะมีอะไรในตู้เย็นให้กินบ้างอ่ะโอ๊ยเล็บแสนสวยของฉันฉันไม่อยากทำให้เล็บพังอ่ะมาเรียอยู่ที่ไหนหรออ๋อผมอยู่นี่ครับนายหญิงอ๋อเลือดสุดโปรดของฉันเยี่ยมมากหมู เอ บี ซะด้วยเป็นหมูเลือดที่หายากสุดๆอืมสุดยอด โอ้ยท้องร้องจอกๆเลย ฉันต้องการอาหาร ในถ้วยนี้ไม่มีอะไรมานานแล้วอ่ะฉันจะต้องค้นหาในกระเป๋าใบเก่า ปู่ครับนี่ปู่มาวุ่นวายอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ยฮะ อันนี้น่าจะใช้ประโยชน์ได้ เอา เฮ้ยโชคดีจังเลือดกึ่งสำเร็จรูปของปีที่แล้วนี่นาของล้ำค่าของฉันหวังว่าจะมีอย่างน้อยๆก็สักสองสามช้อนนะ โอ้ยตายสิแทบไม่มีเหลือเลยโอ้ฉันจะใช้ให้หมดไปเลยก็แค่ใส่น้ำร้อนลงไปอาหารกลางวันของฉันก็เสร็จละ เอาหมดแล้วเหรอเนี่ย อายะหยดสุดท้ายอร่อยที่สุดอ่าต้องกินให้เกลี้ยงไปเลย กระจกที่แสดงให้เห็นว่าเงาสะท้อนของแวมไพร์มีอยู่จริง แต่มีแต่แวมไพร์ที่รวยเท่านั้นถึงจะซื้อของพิเศษแบบนี้ได้ ก็แวมไพร์ที่รวยอู้ฟู่แบบฉันยังไงล่ะ <laughs> แปรงสีฟันอันนี้ก็แพงริบลิ่ว แถมยาสีฟันก็เป็นทองคำแท้ เขี้ยวของฉันจะต้องเงางามและเป็นประกายวิบวับ Perfect ฉันพร้อมที่จะครองโลกแล้ว แต่ว่าก่อนอื่นฉันจะต้องแปรงฟัน สุขอนามัยเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เอาโอ้ยเขี้ยวฉันหักเลยเนี่ย แย่ชะมัดฉันจะต้องดูกระจก ไหนดูสิโอ้ไม่เห็นจะมีอะไรเลยโอ้ฉันลืมได้ยังไงเนี่ยแวมไพร์ไม่มีเงาสะท้อนซะหน่อย ขออาหารสุดพิเศษจากเชฟ แล้วก็ค็อกเทลที่ขึ้นชื่อของเมืองนี้ ขอด่วนเลยนะคะ อาหารที่สั่งได้แล้วครับ หัวใจสดๆที่ยังมีเลือดไหลอยู่ครับ อืม น่าอร่อยจัง ฉันอดใจไม่ไหวแล้วเนี่ย ฉันไม่ใช้ส้อมกับมีดหรอก อ๋อเยี่ยม อืม อร่อยอย่างเหลือเชื่อเลยอะจิบเลือดสดๆซะหน่อยอ้ายะอร่อยจริงๆ โอ้ยังเหลืออีกชิ้นนี่ กินตบท้ายด้วยซะหน่อยละกัน ขอเบอร์เกอร์อันนึงครับ นี่ครับ ขอใส่ซอสมะเขือเทศได้ไหมครับ ตามสบายเลยครับ ซอสมะเขือเทศดูเหมือนเลือดเป๊ะ ฉันจะใส่ให้เยอะๆเลย ขอบคุณนะครับ รสชาติก็สุดยอดมากๆ เกือบจะเหมือนเลือดสดๆเลยล่ะ <laughs> ขอบคุณนะครับ <laughs> ต้องการพนักงานขาย อายุไม่เกินห้าสิบปี เดี๋ยวนะ ฉันอายุสองร้อยห้าสิบปีแล้วนี่นะรปภอ๋อกะกลางคืนนี่ ไม่เลวเลยแฮะ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย ใครกล้ามากวนฉันเนี่ย ขออภัยครับคุณผู้หญิง ผมมาสัมภาษณ์งานครับ นั่งลงสิ ผมต้องการงานครับ ขอดูหน่อยสิ ผ้าคีริ้วนี่มันอะไรกัน ผมมีเสื้อผ้าอยู่แค่นี้เองครับ ผมผมไม่มีอย่างอื่นจะใส่เลยครับ อะอะไรนะ แบบนั้นฉันรับไม่ได้ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ โห โชคร้ายจังเลย อ่า ร้านอาหารนี้ดูดีจัง หวังว่าฉันจะมีเงินพอจ่ายนะ อาหารที่สั่งได้แล้วครับ ซอสมะเขือเทศจานพิเศษครับ ขอบคุณครับ นี่จานพิเศษแล้วเหรอ โอ้ยตายสิ เอ้า โอ้ยนี่มันช้อนเงินนี่นะ นี่โต๊ะประจำของนายหญิงครับ มาเรีย ตรวจสอบอุปกรณ์กินหน่อยสิ ตรวจจับแร่เงินได้ เอามันออกไป ปลอดภัยแล้วครับ นายหญิง เยี่ยมมากเลยจ้ะ มาเรียจ๋า เรายินดีเหลือเกินที่ได้ต้อนรับคุณในร้านของเรา โปรดตามผมมาเลยครับ ดูผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราสิครับ ขอบกำมะหยี่จะเข้ากับผมสวยๆของคุณได้ดีเลยครับ อ่ะ ฉันชอบจัง เรายังมีฝาสองแบบให้เลือกนะครับ ฝาทองสุดพิเศษอันนี้จะทำให้ทุกๆคนประทับใจ หรือว่าจะเป็นฝาสีน้ำเงินอันนี้ มันกำลังเป็นที่ยอดนิยมในตอนนี้เลยนะครับ ทำไงดี ทำไงดี แต่ว่าฉันก็ชอบทั้งสองอันเลยอะ สวยสุดๆ ฉันเลือกไม่ได้อะ เอาทั้งสองอันเลยละกัน จ่ายเงินสดนะ โอ้โห ว้าว ทิปเยอะจัง ขอบคุณนะครับที่มาซื้อสินค้ากับเรา แล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้นะครับ ได้เวลานอนแล้ว ฉันจะปิดฝา โอ้ยหล่นซะแล้ว ลงกระดาษมันไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยแฮะ ไม่มีใครมาแสดงความยินดีกับฉันเลย สุขสันต์วันเกิดครับอ๋อมาเรีย มีแค่เธอคนเดียวเหรอ ครับ นายหญิง ผมทำขนมเค้กมาให้ด้วยนะครับ ขอบใจนะ เท่าไหร่ล่ะ มันคือของขวัญครับ นายหญิง อ๋อย มาเรีย เธอนี่น่ารักจริงๆ ขอบใจนะ ไม่มีใครเคยทำเค้กให้ฉันมาก่อนเลย มาเรีย ลองชิมเลือดฉันดีดูสิ ไม่เป็นไรครับ เอาไว้ครั้งหน้าแล้วกันครับ วันนี้เป็นวันเกิดของฉัน และมีแค่เราสองคนที่จะร่วมฉลองกัน โชคดีนะที่นายไม่ทิ้งฉันไปเอ็ดเวิร์ด รอตรงนี้ก่อนนะ ฉันจะจุดไฟเย็น จากนั้นก็จะอธิษฐาน แต่ว่าฉันดับมันไม่ได้ ฉันจะรอให้มันดับเองแล้วกัน Happy birthday to me ใส่หมวกปาร์ตี้เพื่อสร้างบรรยากาศ แต่ฉันไม่มีความสุขเลยสักนิด ฉันจะจุดเทียนแล้วก็อธิษฐาน ฉันอยากจะมีเพื่อนจัง โอ้โหย่าจะมีอะไรดีไปกว่าปาร์ตี้อีกล่ะ ปาร์ตี้กับเพื่อนๆยังไงเล่า <laughs> แต่ไม่มีใครมาสักคน แล้วก็จะไม่มีใครมาด้วย ก็ฉันไม่มีเพื่อนเลยสักคนนี่นะ เพื่อนมา เย้ คุณสั่งพิซซ่าหรือเปล่าครับ เอาอ้าว แค่มาส่งพิซซ่าหรอกเหรอ เดี๋ยวนะ ฉันจำเธอได้ ขอโทษนะที่ไม่ได้จ้างเธอน่ะ ไม่เป็นไรครับ แสดงว่าเธอไม่โกรธใช่ไหม เราเป็นเพื่อนกันนะ โอเคปะ ได้เลยครับ คุณชอบวิดีโอของเราหรือเปล่า เขียนคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะว่า คุณชอบใครมากกว่ากันเหรอ แวมไพร์รวยอู้ฟู่ หรือว่าแวมไพร์ยากจนกันละจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอสุดเฮฮาตอนใหม่ๆจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะ